ค่ะคุณพรวดีคุณพึ่งนภาคะโดยนายกเศรษฐานะคะก็ขอให้ทุกฝ่ายนั้นคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนค่ะหลังจากที่ได้รับทราบข่าวว่าฝ่ายค้านจะโหวตคว่ำร่างงบวาระแรกในวันนี้ค่ะ วันสุดท้ายของการอภิปรายงบ หกสิบแปด วันนี้ช่วงเช้านายชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ลุกขึ้นอภิปรายงบกลางที่ตั้งไว้กว่า แปดแสนห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทว่ามีส่วนรายการที่เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทเพื่อรองรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทำให้มีการกู้เงินเกินร้อยละสามของ จี ดี พี ซึ่งจะส่งผลต่อวินัยการเงินการคลังของประเทศในระยะยาวค่ะพร้อมอภิปรายงบของท้องถิ่นที่ได้ทักท้วงการจัดเงินอุดหนุนเพียงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง จากที่กฎหมายกำหนดไว้สูงสุดที่ร้อยละ สามสิบห้า แต่ผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีท้องถิ่นยังได้ไม่ถึงร้อยละ สามสิบ ทั้งที่มีภารกิจมากมายจึงเรียกร้องให้นายกค่ะอนุมัติงบกลางกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทเพิ่มให้กับท้องถิ่นเพื่อได้ดูแลพัฒนาคุณภาพบริการสาธารณะได้ตามเป้าหมายค่ะส่วนการโหวตวาระแรกจะรับหรือว่าไม่รับหลักการร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็มีมติไม่รับหลักการค่ะอ้างเรื่องการจัดสรรงบประมาณไม่ตอบโจทย์ประเทศไทยในอนาคตเพราะความพยายามเบียดบังงบประมาณเพื่อให้นโยบายของพรรคหลักในรัฐบาลสำเร็จลุล่วงได้โดยไม่สนใจงบประมาณในส่วนอื่นค่ะพร้อมกับยกสามเหตุผลแจ้งค่ะคือหนึ่งเรื่องของการจัดทำงบที่พาประเทศไปเสี่ยงปัญหาทางการคลังและไม่สามารถเดินหน้าสู้กับความท้าทายใหม่ได้เป็นงบที่ขาดดุลเต็มเพดานทำให้ประเทศไม่สามารถรองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินในอนาคตได้สองเรื่องของการละเลยโครงการอื่นๆสำคัญของรัฐบาลเช่นโครงการซอฟต์พาวเวอร์ค่ะและสามประเทศยังคงมีความท้าทายใหม่เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันการค้าโลกซึ่งไทยจะต้องเตรียมตัวเตรียมตั้งรับและปรับตัวด้วยค่ะขณะที่ประธานวิปรัฐบาลก็บอกนะคะว่าไม่กังวลอะไรหากฝ่ายค้านจะโหวตคว่ำร่างก็เป็นเรื่องปกติเพราะด้วยเสียงของรัฐบาลก็ผ่านอยู่แล้วและมั่นใจค่ะว่ากระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณจะอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยห้าวันโดยเชื่อว่าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรในช่วงนี้ส่วนการยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็ถือเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านหากพบว่ามีความผิดปกติอะไรค่ะ
การที่ฝ่ายค้านไม่รับประการนี้ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อการพิจารณางบประมาณครั้งนี้แต่หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังติดค้างในใจอะไรอยู่เนี่ย ก็ ก็ตั้งกรรมาธิการแล้ว น่าจะตั้งกรรมการฝ่ายรัฐบาลน่าจะเจ็ดทั้งหมดน่าจะเจ็ดสิบสองท่านก็ก็มีโอกาสที่ทำหน้าที่ในกรรมาธิการตรวจสอบได้อีก นะฮะในการพิจารณางบ ก็ยังมีเวลาอีกหลายเดือนนะฮะแล้วก็จะมีการแปรยติอีกนะฮะสำหรับคนที่อภิปรายในวาระสองวาระสาม
เราก็เลยไม่สามารถที่จะ รับร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถูกจัดมาเพียงเพื่อรักษาชื่อเสียงว่าสามารถที่จะส่งมอบนโยบายที่เป็นเรือธงใหญ่ได้เพียงนโยบายเดียวแต่ละเลยนโยบายอื่นๆทั้งหมดรวมไปถึงละเลยการเตรียมการความพร้อมที่จะรับมือความท้าทายใหม่ๆที่ประเทศกำลังจะต้องประสบพบเจอค่ะก็เป็นเหตุผลที่เราคิดว่าสมเหตุสมผลนะคะ
ขณะที่นายกเศรษฐาทวีสินก็กล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านตั้งธงคว่ำร่างกฎหมายงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองค่ะซึ่งเวทีสภาก็เป็นเวทีที่ให้ทุกฝ่ายเสนอร่างกฎหมายและให้ข้อเสนอแนะแต่ว่าเห็นว่าการคว่ำร่างนั้นก็ขอให้คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนก่อนด้วยค่ะและนายกเศรษฐายังคงเชื่อมั่นพลังเสียงของรัฐบาล สามร้อยสิบสี่ เสียงบวกๆนะคะที่ยังคงเหนียวแน่นและเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรพร้อมปฏิเสธเรื่องของกระแสข่าวการปรับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลโดยขอนะคะว่าอย่าเพิ่งคาดเดาเนื่องจากช่วงนี้มีเรื่องสำคัญหลายอย่างทั้งเรื่องงบประมาณเรื่องปัญหาของประชาชนและกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ นายเศรษฐาขอให้ทุกฝ่ายนะคะลดเรื่องการเมืองน้อยลงและในสัปดาห์หน้าก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ครม.สัญจรตั้งแต่จังหวัดร้อยเอ็ดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมาค่ะ